สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Gift to Kids ก็พามารีวิวรถเหล็กกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นพี่บิ๊กเบิ้มเลยนะครับ mini gt อ่าเป็นคันคอนเทนเนอร์คันใหญ่คันนี้เลยนะครับ อ่าคันนี้จะเป็น Western Star สี่สิบเก้า X นะครับ with forty feet container นะครับ จะอยู่ในคอลเลกชันของ Dia de los Muertos นะครับ เป็นเจ้าหัวกะโหลกของเม็กซิกันคันนี้นะครับ Dia de los Muertos นี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นประเพณีของชาวเม็กซิกันที่เขาไว้ ใช้การเฉลิมฉลอง วันแห่งความตายนะครับ หรือว่าเป็นวันที่รำลึกถึงบรรพบุรุษนะครับ อ่าเป็นแบบ หัวกะโหลกแบบนี้เลย อ่าคันนี้จะอยู่ใน number ที่ สี่ร้อย นะครับ นี่ อ่าที่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail ของเจ้าคอนเทนเนอร์พี่ใหญ่คันนี้ด้านในกันเลยดีกว่านะครับ อ่าพอแกะด้านในมาแล้วนะครับ ก็จะมีเป็นเหมือนแบบ อ่าโฟมนะครับ เป็นแท่งโฟมสองอันนะครับ อันนี้น่าจะมีส่วนหัวแล้วก็ส่วน ตัวคอนเทนเนอร์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันดีกว่าครับ อ่าเรามาดู detail ของ เจ้าหัวรถก่อนนะครับ หัวรถก็จะเป็น Western Star นะครับ สี่สิบเก้า X นะครับ นี่เป็น หัวคอนเทนเนอร์ของ Western Star นะครับ เป็นหน้ายาวแบบนี้เลยนะครับ อ่าตัวรถก็จะเป็นสีดำเงานะครับ อ่าตัวรถหลักเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย แล้วก็จะมีลายของ นี่นะครับ ลายของวันแห่งความตายนะครับ เป็นสีเป็นสีสีดอกไม้ ดอกกุหลาบ หัวกะโหลกอะไรเงี้ยครับ ของชาวเม็กซิกันนะครับ อ่าด้านหน้านี่ตรงฝากระโปรงก็มีเขียนว่า The The Lost นะครับ อันนั้นนะครับ อ่าแล้วก็จะตัดด้วย สีทองนะครับ ของตัว material ต่างๆ ที่เป็นพลาสติกข้างๆนี้ก็จะเป็นสีทองนะครับ อ่ามาดูที่ด้านหน้าก่อนนะครับ นี่ด้านหน้ากระจังหน้ากันชนเป็นสีทองแบบเงามากๆนะครับ อ่ามีโลโก้ของ Western Star นะครับ อยู่ที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ นี่ไฟหน้าเป็นพลาสติก อ่ามีกระจกมองข้างยื่นออกมาสองข้างแบบนี้นะครับ อ่าจะเป็นดำตัดทองแบบ เด่นมากๆเลยนะครับ อ่าที่ด้านข้างก็จะมีนี่ตรงตรงแก้มข้างตรงนี้ก็มีโลโก้ของ Western Star ด้วยนะครับ อ่านี่ชานบันไดถังน้ำมันด้านข้างก็เป็นสีทองหมดนะครับ นี่ อ่าดูที่ด้านล่างนะครับ อ่าด้านล่างก็จะมี detail ของ นี่เพลาล้อแล้วก็ล้อหน้านี่สามารถให้ตัวได้นะครับสามารถหักเลี้ยวได้ นี่แล้วก็ตัวพ่วงหลังนะครับมี detail ของพ่วงต่างๆนะครับตัวเพลาต่างๆนี่มีมาให้หมด นะมีไฟท้ายมาให้ที่ด้านท้ายนะครับแล้วก็มีตัว ล็อก ตัวพ่วงของคอนเทนเนอร์มาให้นะครับนี่ สวยงามมากครับ นี่แล้วก็ยางนี่เป็นล้อยาง ล้อยาง ด้านหน้ามีทั้งหมดสิบล้อนะครับ เป็นล้อยางแล้วก็เป็นล้อแม็กกระทะสีทอง ทำเป็นแม็กกระทะสีทองมาให้แบบนี้ เออสวยมาก แล้วก็กระจกข้างหน้ากับด้านข้างเป็นแบบใสนะครับนี่เห็น detail ของพวงมาลัยคอนโซลชัดเจนนะครับ ด้านบนหลังคามีเหมือนเป็น แตรของรถนะครับ มีทั้งหมดสี่อันก็เป็นสีทองมาให้นะครับมีคิ้วด้านหน้านี่ คิ้วกันแดดด้านหน้า เป็นสไตล์ดำทองโดดเด่นมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวพ่วงกันต่อนะครับ ตัวพ่วงกับคอนเทนเนอร์ก็สามารถ แยกกันได้นะครับ นี่ตัวพ่วงก็จะเป็น เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กทั้งชิ้นเลยทำเป็นสี ดำมานะครับเป็นดำบล็อกด้านๆนะครับแล้วก็มีล้อเพิ่มอีกนะครับ ด้านพ่วงก็จะมีล้ออีกหกอันแล้วก็มียางอะไหล่ให้อีกด้วยนะครับนี่มียางอะไหล่อีกหนึ่งอันนะครับ ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวพ่วงด้านหลังก็จะมี detail ของไฟท้ายมาให้กับไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ detail ของตัวพ่วงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ที่ด้านล่าง นี่ดูดีมาก แล้วก็ตัวนี้นะครับตัววางพ่วงนี้สามารถหมุนขึ้นลงได้ด้วยนะครับ เวลาเราวางแล้วเราก็สามารถหมุนตัวนี้นะครับขึ้นลงได้ในการแบบ ตั้งให้มั่นคงนะครับ ให้มั่นคงยิ่งขึ้น อ่าแล้วเรามาดูตัวของคอนเทนเนอร์นะครับ คอนเทนเนอร์ตัวนี้นี่เป็นเหล็ก เป็นเหล็กทั้งชิ้นเลยนะครับ หนักมากๆเลยครับ นี่แล้วก็ทำเป็นลายของ นี่เป็นดอกไม้เป็นหัวกะโหลกนะครับ ลายเม็กซิกันนั้นเลยนะครับ นี่ Dia de Dia de los Muertos นะครับ แล้วก็เป็นลายเม็กซิกัน ทั้งตู้เลยนะครับ สวยงามมาก อ่าอันนี้ส่วนด้านหลังตู้เป็นฝานะครับ สามารถ เปิดท้ายได้นะครับ อ่า ด้านในก็มี detail ของพื้น แล้วก็มีเหมือนเป็นลายของตู้คอนเทนเนอร์นะครับ นี่ detail อ่า แล้วก็ปิดได้นะครับ อ่า แล้วก็ด้านใต้ของตู้คอนเทนเนอร์ก็จะเป็น เป็นสีดำเงามาแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ด้านใต้ของตู้คอนเทนเนอร์ก็จะมีนี่ครับ เป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนร่องไว้สำหรับ ใช้วาง ไปบนของ ตัวพ่วงตัวนี้นะครับ พ่วงตัวนี้ก็จะมีสลักมาล็อก ตู้ไว้นะครับ มาเดี๋ยวเราลองวางดูนะครับ อ่า พอวางลงสลักก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ตัว ตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ตัวพ่วงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่ของตัวหัวพ่วงรถนะครับ สามารถเอามาติดกับ ตู้คอนเทนเนอร์ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถวางลงไปได้เลย นี่ พอวางแล้วก็สามารถหักหัวเลี้ยวได้นะครับ ตอนนี้ก็สามารถเลี้ยวองศาของล้อหน้าได้เหมือนกัน นี่ก็สามารถลากพ่วงไปได้แบบนี้นะครับ นี่ นี่เท่มากๆนะครับ อ่า เป็นแบบพี่ใหญ่นะครับของ mini gt นะครับ อ่า ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเจ้า Western Star นะครับ สี่สิบเก้า เอ็กซ์ นะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถพ่วงคอนเทนเนอร์นะครับ คันใหญ่นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage Gift to Kids นะครับ หรือว่า ไอ จี Gift to Kids หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ ไลน์ at gift to kids นะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแกะกล่องรีวิวรถให้ดูกันแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ ถ้าเรามีรถคันใหม่มาแกะกล่องให้ดูกันจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับวันนี้ Gift to Kids ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ